ก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆมาโฆษณาในเครือของเขานะคะ แต่ครูตาลบอกสั้นๆง่ายๆเลยแล้วกันเนาะ ไม่ค่อยแนะนำนะพี่ๆ คืออาจจะมีคนเจอคู่ในนี้นะ แต่อาจจะน้อยอ่ะ ส่วนมากอะจะเป็นคนโดนหลอกมากกว่า โดนหลอกหมายถึงยังไง เป็นเว็บไซต์ที่เป็น entertain คือ จ่ายเงินไปทีละเรื่อยๆ แล้วก็หลอกคุยไปเรื่อยๆ แล้วไม่ได้อะไร แล้วก็เป็นเหมือนแบบหนุ่มหล่อ standby พอสาวจ่ายเงิน แล้วเขาก็ได้เปอร์เซ็นต์หลอกสาวคุยไปเรื่อย แล้วมัน คือคนจริงจังก็อาจจะมีอะแต่มันน้อยอะค่ะ คือที่เล่าเนี่ยหนึ่ง ครูตาลเห็นพี่สาวคนไทยนี่แหละ มีประสบการณ์ครูตาลพี่ลองเล่น Date My Age พี่ลองเล่น Arabian Date พี่ลองเล่น Euro Date แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่นพี่จ่ายไปหลักหมื่น บางคนอ่ะจ่ายแบบ4-5 หมื่นเลยนะ ค่อยๆคุยกับเขาแล้วก็ เราจะคุยกับเขาต่อไม่ได้ถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินอะไรเงี้ย มันก็มีวิธีการของเขานะที่ลักษณะอย่างนี้คือเล่าเหมือนกันทุกคนเลย ซึ่งมันจะต่างจากไทยคิวปิดนะ ถ้าไทยคิวปิดและเว็บไซต์ในเครือเนี่ย ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดอ่ะเขาก็บอกชัดเจนเลยนะว่าอัปเกรด 3 เดือนอ่ะ ก็คือคุณเล่นเป็นสมาชิกพิเศษในช่วง 3 เดือนเนี่ยราคาเท่านี้ ถ้าอัปเกรดแบบ1ปีคือเป็นสมาชิกพิเศษในช่วง 1 ปี ราคาเท่านี้ก็คือตามนั้นเลย เชื่อไหม แล้วคุณตันไปอ่านรีวิวของภาษาอังกฤษใช่ไหม คนต่างชาติเองก็ นะเขาก็ยังแบบว่าถ้าคุณมองว่าจะหาคู่จริงจังนะ แนะนำเป็นเว็บไซต์อื่นดีกว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ แบบเนี้ยครูตันก็เล่าง่ายๆเลยว่าไม่แนะนำกลัวพี่เสียตังค์ฟรีนะ